ถ้าเรามองเรื่องราวในพระคัมภีร์ให้ดีๆนะครับ เราอาจจะพบว่ามันไม่ใช่การเชื้อเชิญให้เราย้ายศาสนาไปเป็นคนอื่น แต่เป็นการชวนให้เรากลับบ้านของเราเองต่างหาก
ปกติเวลาเรานึกถึงพระคัมภีร์ เรามักจะนึกถึงชนชาติอิสราเอลทันที เรื่องราวมันไม่ได้เริ่มต้นที่ตรงนั้น
ถูกต้องครับ ภาพแรกที่เราเห็นคือการสร้างมนุษย์ที่ชื่ออาดัมและเอวา ซึ่งคำว่าอาดัมในภาษาฮิบรูเองเนี่ยก็แปลว่ามนุษยชาติโดยตรงเลยนะครับ มันไม่ใช่ชื่อของคนยิวคนแรก หรือคนตะวันตกคนแรก แต่เป็นภาพแทนของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน มีสีผิวอะไร พูดภาษาอะไรก็ตาม จุดสตาร์ทของเรื่องราวนี้เป็นเรื่องสากลอย่างที่สุด เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนโดยกำเนิดเลย
แต่ยอมรับตรงๆนะคะ พอฟังแบบนี้แล้วมันเกิดคำถามที่ขัดแย้งขึ้นมาในใจทันทีเลย คือถ้ามันเป็นเรื่องของทุกคนจริง ๆ ทำไมเรื่องราวหลังจากนั้น แทบจะทั้งพระคัมภีร์เดิม ถึงได้โฟกัสไปที่คนกลุ่มเดียว คือชนชาติอิสราเอลล่ะคะ มันให้ความรู้สึกเหมือนโดนสับขาหลอกนิดๆนะคะ เหมือนกับบอกว่าทุกคนได้รับเชิญ แต่พอเข้างานเลี้ยงจริง ๆ กลับมีโต๊ะ วี ไอ พี อยู่แค่โต๊ะเดียว
นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่มักจะสะดุด และก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของตัวเองแล้ว เรามักจะเข้าใจผิดว่าการที่พระเจ้าเลือกอิสราเอลคือการเลือกที่รักมักที่ชัง แต่จริง ๆ แล้วต้องมองให้ลึกลงไปถึงวัตถุประสงค์ของการเลือกนั้น พระเจ้าเลือกอิสราเอลมาเพื่อทำหน้าที่เป็นช่องทางหรือ a means ไม่ใช่เพื่อเป็นเป้าหมายสุดท้ายหรือ an end
ช่องทางไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย พอจะขยายความได้ไหมคะ มันเหมือนกับอะไรได้บ้าง
ลองนึกภาพท่อส่งน้ำประปาครับ
อ๋อค่ะ
หน้าที่ของท่อคือการลำเลียงน้ำสะอาดไปให้บ้านทุกหลังในหมู่บ้าน ตัวท่อเองไม่ได้เก็บน้ำไว้ดื่มเอง แต่มีหน้าที่ส่งต่อสิ่งดีๆ ไปให้คนอื่น อิสราเอลก็ถูกวางบทบาทไว้แบบนั้นครับ บทความได้อ้างอิงคำสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้กับอับราฮัม บรรพบุรุษของชาวอิสราเอล ที่บอกว่าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้พรพระเจ้า สังเกตนะครับว่าผู้รับพรสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่แค่อิสราเอล แต่คือบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลก
อ๋อ
ซึ่งก็รวมถึงพวกเราด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ คือการเลือกอิสราเอลไม่ใช่การให้สิทธิพิเศษ แต่เป็นการมอบหมายภารกิจที่ยิ่งใหญ่ให้ต่างหาก เป็นภารกิจเพื่อคนอื่น
ใช่ครับ ถ้าจะใช้ศัพท์ทางศาสนศาสตร์หน่อย บทความชี้ว่าอิสราเอลถูกตั้งให้เป็นเหมือนปุโรหิตของโลก คือเป็นตัวกลางที่จะนำประชาชาติอื่น ๆ กลับมาคืนดีกับพระเจ้า การมองแบบนี้มันเปลี่ยนภาพลักษณ์ของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมไปเลยนะครับ
ค่ะ
จากเดิมที่อาจจะดูเหมือนเป็นพระเจ้าของคนยิวกลุ่มเดียว ก็กลายเป็นพระเจ้าของคนทั้งโลก ที่มีแผนการใหญ่ และกำลังใช้อิสราเอลเป็นเครื่องมือชิ้นสำคัญ เพื่อทำให้แผนการนั้นสำเร็จ
โอเค ภาพเริ่มชัดขึ้นแล้วค่ะ แผนการเริ่ม